หลังจากที่ได้นำโปรแกรมตรวจสุขภาพ Mobile Check-up เข้ามาใช้ในการทำงานนะคะ ก็ทำให้การทำงานเนี่ยค่ะง่ายขึ้น สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่อะค่ะรู้สึกสนุกกับการทำงานมากขึ้นนะคะ ลดขั้นตอนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะใช้กระดาษเป็นจำนวนมากนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้สมาร์ทโฟนแทนนะคะ แล้วก็ทำให้ลดความเหนื่อยล้าของเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ แล้วก็มี productivity สูงขึ้นด้วยค่ะ
กระบวนการตรวจสุขภาพ Mobile Check-up มีขั้นตอนแบ่งเป็น 3 process หลัก ได้แก่ กระบวนการก่อนให้บริการตรวจสุขภาพ ขณะให้บริการตรวจสุขภาพ และการรายงานผลหลังตรวจสุขภาพ ที่ผ่านมากระบวนการทำงานดังกล่าว มีความจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมาก มีความยุ่งยากซับซ้อนในการทำงาน และในบางครั้งมีความคลาดเคลื่อนและไม่ครบถ้วนในการรายงานผล ส่งผลกระทบต่อความพึงพอใจของผู้รับบริการและภาพลักษณ์ขององค์กร ดังนั้นทีมร่วมกันวางแผนเพื่อพัฒนากระบวนการทำงานดังกล่าว ลดขั้นตอนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานที่ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ของกระบวนการพัฒนากระบวนการตรวจสุขภาพ Mobile Check-up พบว่าสามารถลดขั้นตอนและระยะเวลาในการทำงานได้มากกว่า 80% ไม่พบการรายงานผลการตรวจสุขภาพที่คลาดเคลื่อน และเพิ่มความพึงพอใจของผู้รับบริการได้มากกว่า 85% ค่ะ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในครั้งนี้นอกจากจะใช้ในกระบวนการตรวจสุขภาพ Mobile Check-up แล้ว ทีมยังคิดต่อยอดไปยังถึงการรายงานผลการตรวจสุขภาพผ่านสมาร์ทโฟนของพนักงานรายบุคคล รวมถึงการวิเคราะห์ผลการตรวจสุขภาพเป็นภาพรวมให้กับ HR ของบริษัท เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนการดูแลสุขภาพของพนักงานอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับผมเมื่อผมได้ใช้โปรแกรมตรวจสุขภาพ Mobile Check-up แล้วนะครับในมุมมองของแพทย์เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมพบก็รู้สึกว่าโปรแกรมเนี่ยใช้งานง่ายสะดวกในการบันทึกข้อมูลแล้วก็ลดเวลาในการสรุปข้อมูลและที่สำคัญคือ สามารถลดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลเมื่อเทียบกับการบันทึกในเอกสารแบบสมัยก่อนด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีเรื่องดีๆจะมาแชร์ให้ฟังนะคะในเรื่องของงานทรัพยากรบุคคลนะคะ ซึ่งมีงานหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือเรื่องของการดูแลภาวะสุขภาพของพนักงานค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยภาวะสุขภาพของพนักงานเนี่ยค่ะก็เป็น เรื่องหนึ่งนะคะที่ถือว่า เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลเพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนนะคะเพราะว่าถ้าพนักงานสุขภาพดีปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้องค์กรเนี่ยค่ะ มีผลิตภาพนะคะในการที่จะทำงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีโปรแกรมตรวจสุขภาพให้กับพนักงานทุกๆคนเลยนะคะซึ่งก็จะแบ่งตามโปรแกรมตามอายุนะคะว่าแต่ละอายุเนี่ยจะต้องตรวจสุขภาพอะไรบ้างแล้วก็ต้องตรวจกันทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นสวัสดิการที่เราทำให้พนักงานนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็จะต้องมีการติดตามนะคะให้พนักงานเนี่ยมาตรวจสุขภาพแล้วก็ติดตามผลการตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็วิเคราะห์ผลการตรวจสุขภาพด้วยค่ะว่าพนักงานเราตอนนี้เริ่มที่จะมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอะไรบ้างนะคะเมื่อก่อนเนี่ย เราใช้การติดตามนะคะโดยการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นกระดาษนะคะเป็น paper เลยค่ะแล้วก็มานั่งดูข้อมูลกันว่าน้องๆที่แผนกที่ไหนบ้างที่มีความเสี่ยงที่จะป่วยนะคะดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นดูในโปรแกรม Excel นะคะซึ่งเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันนะคะซึ่งทำให้เสียเวลามากนะคะต้องใช้เวลาเยอะมากนะคะในการที่จะมานั่งวิเคราะห์ข้อมูลในภาพของพนักงานทั้งหมด 600 กว่าคนนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ได้ร่วมกับทาง myHealthFirst นะคะที่มีโปรแกรมดีๆเนี่ยค่ะมาช่วยเรานะคะในการที่จะ มาวิเคราะห์ข้อมูลดูข้อมูลนะคะเขาโปรแกรมนี้เรียกว่าโปรแกรม My Health Peak นะคะที่วิเคราะห์ข้อมูลมาให้เราเลยอะค่ะว่าพนักงานที่ตรวจสุขภาพเนี่ยค่ะเขามี ผลการตรวจเป็นยังไงนะคะในทุกๆตัวแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าในข้อมูลนี้ค่ะก็จะโชว์ขึ้นมาเลยให้เห็นเลยค่ะว่าพนักงาน ของเราเนี่ยค่ะแต่ละคนเนี่ยมีความเสี่ยงในโรคอะไรบ้างนะคะเช่นบางคนมี BMI เกินนะคะก็จะโชว์ว่าอันนี้เริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะบางคนมีไขมันในเลือดสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันตัวร้าย LDL มันก็จะโชว์ให้เราเห็นเลยค่ะว่าคนนี้มีความเสี่ยงหรือแม้กระทั่งเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะมันก็จะโชว์ว่าอันนี้เป็น high risk ที่จะเกิดโรคร้ายแรงตามมานะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะติดตามมอนิเตอร์เป็นรายบุคคลนะคะกับน้องพนักงานนะคะแล้วก็มาออกแบบนะคะการดูแล สุขภาพนะคะว่าน้องจะต้องออกกำลังกายแบบไหนยังไงต้องรับประทานอาหารเป็นยังไงเหมาะสมไหมซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีเป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอยู่ใน myHealthFirst นะคะในการมอนิเตอร์ติดตามพฤติกรรมสุขภาพนะคะตั้งแต่การออกกำลังกายการรับประทานอาหารตรงนี้ค่ะจะอยู่ในโปรแกรมนี้เลยซึ่งช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะทำหน้าที่ในการดูแลภาวะสุขภาพของพนักงานในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่อยากจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังค่ะ